กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามาดูด้วยนะฮะ อยู่ผม Tx class ในเกม MINECRAFT นั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดเหตุผลตามคลิปเลยนั่นคือน้ำหน้าปกคลิปอะเออ ว่าทำไมการที่แบบไลฟ์สดล่าสุดผมแหลกมากนะ เอ้ย ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูไลฟ์สดของผมที่ผ่านมานะ ไปติดตามกันได้นะอืมเดี๋ยวขึ้นปกให้อืมนั่นแหละ ตามนั้นเลย จะบอกเหตุผลนะ แต่ก่อนที่เข้าไปดูนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Tx class เพื่อให้ช่อง Tx class ไปถึง หนึ่งพัน Subscriber นะครับ ช่วยกดกดกันด้วยนะฮะ ซึ่งคลิปนี้นี้อาจจะมาสั้นๆ หรือเปล่าไม่รู้ ดู นี่แหละตัวการของผมนี่ดูไง เป็นไง ดูตัวการ อืม ซึ่งอันนี้อาจจะไม่แหลกนะ เพราะว่ามันเป็นแบบช่วงเริ่มต้น อันนั้นผมเสร็จมาเว้ย มันก็เลยแบบแหลกโคตรๆ เดี๋ยวให้ทุกคนดูคลิปไหมที่ผมไปดูไลฟ์สดอาจจะมีความยาวหน่อย เพื่อให้คลิปมันไหลลื่นๆ <laughs> ขึ้นเยอะๆนะจะได้มีความยาวเยอะหน่อยนะอืมถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย ไป มันกระตุกจังอ่ะโอ้ยตกอีกแล้วที่เดิมเลยปรสิตก็เยอะด้วยแถวกูเนี้ยโอ้ย กระตุกจัดเลย ผมจะสู้ชีวิตครับทุกคนอือหือ ไม่แปลกใจที่ที่มันกระตุกครับปรสิตอย่างเยอะเลย ทุกคนช่วยช่วยช่วยผมด้วยปรสิตเยอะไป โอ้ยว่าแต่หมู่บ้านมันเกิดอะไรขึ้นฉันต้องหนี ฉันต้องหนี ฉันต้องหนี ฉันต้องหนีไปจากที่นี่ แล้วสวัสดีคนดูเข้ามาใหม่ด้วยนะครับคนหนึ่งก็ว้าว โอ้ปรสิตเยอะเกินขอโทษที่ลงไปเยอะ ขอโทษได้ไหมที่ลงไปเยอะ โห นี่จุดจบของหมู่บ้านนะฮะ ปรสิตถล่มหมู่บ้าน ธนูโหมันกระตุกอะแล้วธนูมันยิงไม่ไปเลยดู ดูดิ ก็ตามที่ทุกคนเห็นแหละครับ ตามที่ทุกคนเห็นในคลิปเลยนะฮะโอ้ยปรสิตเนี่ยไอตัวผึ้งเนี่ยเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้ผมแบบ แหลกเลยนะอืมแต่อันนี้เพื่อนผมได้ลด frame rate ของเครื่องผมมาแล้วมันก็เลยอาจจะไม่ แหลกมากตามเท่าที่ควรนะโอ้ย แต่ตอนนี้เครื่องร้อนครับ พออัดประมาณบ่ายสามครับไม่ได้เปิดแอร์ด้วยโคตรร้อนเลยร้อนมากร้อนจะตายห่าแล้วไม่ เฮ้ยช่างเถอะ เดี๋ยวนี้เราจะมาให้ดูมอดปรสิตนั่นเองใช่ มอดที่ทำให้ผมแหลกไหมไง ยืดยื้อยาวนานมาละ โอเคซึ่งมอดจะมีตามนี้หาก่อนนี่มันจะมีเสาพวกนี้นี่นี่ ของในมอดก็ประมาณนี้ รู้สึกจะมีนี่อาวุธ อาวุธ <laughs> แล้วก็จะมีไข่ปรสิตที่ผมก็จำไม่ได้ว่ามีไข่อะไรบ้างจะมารีวิวสิ่งของที่จะมีนี่นะฮะซึ่งมอดนี้นะจะมีไอเสาเสาเนี่ยมันจะมีเสาเสาไม่นี่ของนะเนี่ยมันจะมีจุด spawn เนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้จุด spawn เพราะเดี๋ยวผมหาให้ดูแล้วกันหาแบบ เจอปะวะ เปิดแล้วนะแต่น่าจะหายาก แล้วก็จะมีห้องแลบเพื่อที่เราจะได้อาวุธชิ้นนี้มาจากในห้องแลบนั่นเองซึ่งผมไม่เคยเข้าไปหาเลย จะทำชีวิตแบบ ในแบบโลกปรสิตไหมทุกคนเออแต่ขี้เกียจหาห้องแลบอะ มันอยู่ใต้ดินด้วยดิโหอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมหาไอ้เสาแป๊บนึงนะมันจะขึ้นปะวะ กลัวไม่ขึ้นอะดิ อ่ะไม่อ่ะนั่นไม่ใช่เสาทำไมประตู Ender แบบไม่โหลด render เครื่องร้อนจัดนะฮะ ไม่แปลกครับที่มันจะไม่ render ตอนนี้ กระตุกด้วยปัญหาเออ อ้าวหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เออหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เออแต่ไม่เจอเสา เฮ้ยซากุระ เฮ้ยไม่เจอเสาเลยอ่ะ อืมปกติจะเจอเสานะทำไมถึงไม่เจอ ใส่เพื่อนผมไปปรับแน่ๆเลยวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปขึ้นรูปให้ได้เอ้ยนี่ไงเสาโอ้โห เน่เน่เน่เสานี้มี monster เกิดนี่เห็นไหม น่าจะเป็นเสาที่จะมี monster ธรรมดาที่เกิดอ่ะมันจะมีแบบพวกแบบหนอนไอ้นี่ปรสิตแต่นี้จะมีพวกแบบติ้งกาไอ้ตัวยิงอะไรนี่ก็ไม่รู้เยอะแยะ เดี๋ยวผมจะ มาให้ดูไข่เลยแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวดูอาวุธก่อนดิอาวุธก่อนดีกว่า ซึ่งอาวุธนี้นะจะสามารถทำนี้ได้ทุกคน ปุ้ง นี่แหละแล้วก็ติดพิษ damage ก็เท่าไหร่วะ แปดนั่นเองใช่ damage แปดนี่ยิงชาวบ้านชาวบ้านก็จะประมาณนี้ติดพิษ นี่ซ้ำซ้ำ ไม่ตายด้วยนะรู้สึกไม่ตาย ตายนะฮะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูไข่ฟองแรกเลยนะฮะมันจะเป็นอะไรนั่นเอง ฮึบ นี่เป็นหนอนปรสิตที่จะเกิดตามทั่วไปนะถ้าเรามอดปรสิตของในมือถือนะ อันนี้ผมไปหาโหลดทุกคนไปหาโหลดเอาเองแล้วกันแต่ถ้าอยากให้ผมบอกก็อ่ะนี่ไงตัวต่อไป นี่ไอ้แมลงเนี้ยโคตรปัญหาเลยผมบอกเลยแม่งโกงมากดูดู เนี่ยปรสิตใช่ป่ะแบบมันฆ่าตัวอะไรที่เป็นมอดใช่ป่ะในมอดของโทรศัพท์อ่ะมันก็จะแบบทำให้ตัวนั้นเป็นปรสิตได้แต่ไก่มันไม่มีมันก็เลยไก่ก็เลยไม่เป็นปรสิต เราว่าตัวที่สามเลยนะในจอตัวเราเผลอปล่อยตัวที่สอง ฮึบ แล้วก็วัวที่ทุกคนได้เห็นไปนะฮะแล้วก็หมู แล้วก็ creeper นะดู creeper ดีน่าเกลียด <laughs> แล้วก็นี่ฮะมันจะเกิดตามพวกปล่องนะที่ผมให้ดูอ่ะ นี่เขาเรียกอะไรวะมันป่องปะเออ นี่ฮะซอมบี้นั่นเองใช่ อันนี้ก็ซอมบี้ชาวบ้านนะซอมบี้ตัวเนี้ยถ้ากินตัวผมอะผมก็จะกลายเป็นซอมบี้ชาวบ้านถ้ามันไปกินชาวบ้านปุ๊บ damage ตีแรงมากผมบอกตรง ผมโดนไปแล้ว แรงมากผมต้องหา mod ปืนมาใส่อ่ะเออคิดสภาพแล้วกัน แล้วก็สองสิ่งนี้ก็คือปุ๊บเออ อะไรอ่ะรู้สึกน่าจะเป็นช่วงกลายพันธุ์ช่วงหนึ่ง แล้วก็แกะ โอเคตามนั้นแหละตามที่คนน่าจะเคยเห็นแกะไปแล้ว ก็มอดปรสิตก็จะมีประมาณนี้นะฮะไม้หายครับเอ้ยนี่มีมีมีผมลืมไปได้ไง เอ้า ปกติมันมีไม่ใช่หรอ มันหายไปไหนวะ ปกติมันมันจะมีแบบชุดเกราะของมอดปรสิตไว้ทุกคน ผมลืมปรับอะไรเนี่ยเลยเหรอมันก็เลยไม่ขึ้นหรือมันบั๊กน่าจะบั๊กมั้ง เอาเป็นว่าทุกคนก็อดได้เห็นแล้วนะอืม ก็จะประมาณนี้ปะเดี๋ยวผมดูดิมันมีอาหารให้ไหมดูเหมือนจะไม่มีอาหาร น่าจะไม่มีอาหารเนาะนะครับประมาณนั้นมอดปรสิต ดู นี่นี่เนี่ยผมอยากให้ดูการกลายพันธุ์ว่ะ หาแบบอันนี้ชาวบ้านปะนี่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  นี่นี่ถ้ามันไปฆ่าชาวบ้านมันจะชาวบ้านจะกลายเป็นปรสิตหาชาวบ้านครับอยู่นี่อยู่นี่นี่เจอละเออมันกำลังไล่ฆ่าชาวบ้านเลย เอ้ามันฆ่าไปแล้วเหรอ เออนี่ไง ไหนชาวบ้านมันฆ่าตัวอะไรอ่ะ น่าจะฆ่าชาวบ้านไปแล้วล่ะดูจากลักษณะ เฮ้ยนี่ไงชาวบ้าน ฆ่าชาวบ้านซะ ดูมันก็จะกัดชาวบ้านอี ดูตายเอ้ยเนี่ยชาวบ้านก็จะกลายเป็นปรสิตซึ่งปรสิตชาวบ้านจะตีโคตรแรงเฮ้ยนี่เองฆ่าแมวเหรอ เองฆ่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เหรอ <laughs> ไม่ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์แต่ เองฆ่าคนรักแมวอ่ะถึงจะแพ้ขนแมวก็เถอะเอ้ย เหมือนจะบั๊กนะฮะ เริ่มกระตุกแล้ว เริ่มกระตุกแล้ว เฮ้ยถ่ายยากจังวะ นี่ฮะพอฆ่าปรสิตก็จะมีตัวนี้โผล่ขึ้นมานะฮะ อ๋อมันคือตัวจากนี่ไงที่เราฆ่าปรสิตเฮ้ยอยากแยงวะ อยากแยงแปลกๆจบประมาณนั้นเลยฮะที่ทุกคนเห็นในล่าสุดล่าสุดนั่นเองฮะนั่นแหละฮะเหตุผลที่ทำแหลกและเหตุผลที่ผมมันทำให้แหลกเพราะว่าผมเศษมาประมาณเท่าไหร่ไม่รู้น่าจะเยอะแหละ ถึงผมจะบอกเพื่อนน้อยก็เถอะแต่ก็น่าจะเศษมาเยอะอยู่แหละแล้วมันก็กัดกินชาวบ้านแล้วทำให้ให้เซิร์ฟผมแหลกนั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นการจบซีรีส์ไปเลยนั่นเองนะฮ่าเป็นไงจบซีรีส์ได้ชัวร์มาก ก็ไปละโชคดี เออเราพูดปิดคลิปยังวะ ปิดยังวะปิดใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Tx class เพื่อช่อง Tx class ไปถึง หนึ่งพัน subscriber ด้วยนะครับเย้ นี่คืออาณาจักรปรสิตใจล่ะ <laughs> ส่วนใครที่อยากได้มอดก็ หาเองแล้วกันแต่ถ้าอยากได้จริงๆก็กดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆเดี๋ยวผมบอกว่าผมหามาจากไหนนะแล้วก็ไปเลื่อนหากันเองแล้วกันไปละโชคดีฟิว อุ้ยไม่ใช่ปิดงี้ดิ